มันจะเป็นยังไงวะใส่ท่อหนูเนี่ยเนี่ยทุกคน ทรงมันก็จะแปลกๆนิดนึงนี่มาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้
เดี๋ยวเอาใหม่พี่
เอ๊ะ
มึงนี่ครับ
เนี่ยขับรถจากก่อนที่หมายเลย
ไอ้เหี้ย
โอเคทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชวันนี้แล้วก็วีรบุรุษนักบินเงี้ยๆทุกท่านนะครับก็ตอนนี้ก็อยู่ผม Champion Channel นะทุกคนก็คือวันนี้นะครับผมเราไปลักท่อช่างซิ่งมานี่นี่ทุกคนมาดู เป็นท่อหนูท่อน้าหนูนะครับก็คันไอ้ท่อนี้มันใส่ขนาดอยู่ว่าผัด ดีมดำนี่แหละดีมดำอยู่มันจอดโคโลเคเลเราเลยถอดมาใส่เลยเราอยากรู้ไงว่าแบบ
ใส่คันนี้พี่
มันจะเป็นยังไงวะใส่ท่อหนูเนี่ยเนี่ยทุกคน ทรงมันก็จะแปลกๆนิดนึงนี่มาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้เดี๋ยวให้พัดพัด test ได้วันนี้เด้อ
โอ้ไม่ไหวหรอกพี่
ถ้าเรียงขาดอีกแหละ
อะ
ไม่ไหวหรอก
แม่ เมื่อคืนมัน test ผ้าเก็ตสายคันเร่งขาดเลยทุกคนเออ
กลางเมืองอ่ะ กลางเมืองพอมันหมอบอ่ะ
เออผมเห็นมันขับกลับบ้านจากบ้านพี่แบงค์อะทุกคนมันแล้วเนี่ยมันขับห้าเจ็ดผมอะนู่นซูมไปสายคันเร่งขาดเดี๋ยวใส่สายคันเร่งเดี๋ยวใส่อะไรเดี๋ยวผมจะไปให้ฟิล
เหี้ย
test ดูว่ามันรถมันจะวิ่งได้จาก G G มันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะทุกคนคือวัยรุ่นชอบถามกันว่า รถพี่วิ่ง G เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะทุกคนรถรถช่างห้าเจ็ดอยู่ประมาณเท่าไหร่วะร้อยห้าแปด
ใช่พี่
เออร้อยห้าแปดเออเออเอ้ยคุ้มหายหรือไม่ เฮ้ย
เอฟ ซี พี่ช้างพี่
ใส่ไงอ๋อ เอฟ ซี ช่างซิ่งเดี๋ยว
ใช่
ใส่ใส่เลยว่าเหรอเรา นาย เอฟ ซี นายเราใส่เลยวะ
ไปเลยนะ
เออ
นี่นก็ถอดเสื้อผ้ามาดาบไว้อีก
เดี๋ยวแม่งเราเบิ้ลรถจากบ้าน โอเคทุกคนเดี๋ยวขอตัวใส่กันแล้วเดี๋ยวเราไป test กันอยู่ในจอดรถว่าโอเคไปเดี๋ยวไปใส่ท่อกันดีกว่าไป โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ได้ใส่ท่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนมาดูนี่ทรงมันก็จะออกประมาณนี้นะดูมันนี้ก็นี่ทรงก็จะออกเหมือนรถช่างซิ่ง นี่แต่ว่าท่อเขาคอน้อยกว่าผมว่ะแต่รถผมลูกเล็กกว่าเขานะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันมันออกเกณฑ์นิดนึงนะทุกคนเพราะว่าท่อมันงัดอ่ะ เดี๋ยวเราไปเทกันอยู่นู่นดีกว่าเออไปทุกคนเดี๋ยวเราไปที่ถนนปิดกันไปผมมาเดี๋ยวจะพาไปดูตอนนี้เรามาอยู่ถนนที่แบบว่าที่แบบสามารถเบิ้ลได้นะครับผม ไปตามเพื่อนมาแต่ว่าเสียงมันจะออกมาเกณฑ์นิดนึงนะใส่พยายามใส่เราอย่างไงก็แบบมันยังออกมาเกณฑ์อยู่ เฮ้ยพี่ว่ารถแม่งติดโหมดว่ะมันมันไม่มันไม่ทันเดินเดินเดิน
ทีเด็ดมากครับ ทีเด็ดมาก โอ้ ดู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 มาแล้วนะ ดู
ได้พลาดไหวไหมไง
ผมไม่กล้าขับเลย
เฮ้ย สักรอบสักรอบมันต้องลองดิสเตอร์แม่งน้อยๆนี่ครับไม่กลัวอะไรวะไม่น้อยดูสเตอร์
มันน้อย
ฮะ
มันจะน้อย
เออสเตอร์น่ะอย่าเดี๋ยวเรียนดูรอบ ถ้าเป็น ถ้าเป็นกล่องแมปแล้วแบบสเตอร์ใหญ่อ่ะไม่หงายเลยอ่ะที่เขาที่เขาขับกันห้าสามมาเนาะ อันนี้ขนาดสเตอร์น้อยเนี่ย แก้ตัวแก้ตัวเมื่อกี้เลี้ยวข้ามไม่
ท่อด้วย ยิงท่อด้วย แต่วันนี้เราถ่ายมึงมากเลย เดี๋ยวมึงก็ฝอยไปโก้ นั่นๆแกมาแล้วนะดูดูดู <laughs> ดูดูแกมาแล้ว เออ แรงมากครับดีมโคราชเนี่ยคันสีแดงไง ไหนดูดูดูแกมาแล้วนะ
อันต้นมันแรงอยู่แต่ข้างไม่ค่อยแรงว่ะ เนาะ มัน มันรถที่คันอยู่เลยคันลองดิลองดิ
โอ้
ครับเอ้ยลองลองก่อนลองก่อน เดี๋ยวรถเข้าไปก่อนนะมันจะเจอใส่รถ
แหม
อันเนี้ยตัวตัวตัวขับทางซิ่งอีกคนนึงเลยนะเนี่ยนี่ เออเอาเรื่องเอาเรื่อง
เดี๋ยวเอาใหม่พี่
เอ๊ะ เติมแม่งนิดหน่อยเองมันต่อยาก เอ๊ะเอาเรื่องเอาเรื่อง
ไม่กล้าออกอะพี่
เฮ้ย นี่เอาถุงออกจากนี่จะวะ ข้างรถอ่ะ อ๋อ อันนี้ไง แต่ว่าคาดมันลื่นว่ะรถนี้ไม่คาดคนลื่นเลย
อืม
ยิ่งเครื่องร้อนยิ่งคาดลื่นมันได้อยู่นะแต่ว่ามันออกมากินว่ะ มันใส่ไม่ได้เนี่ย
มันใส่ไม่ได้
นะ
มันบีบไอ้มันยังนี่ลงไง
มันงัดอะคอมันงัด
อืมเป็นคลองอยู่เลยรอยเชื่อมมาใหม่เดี๋ยวว่า
ดูดูมัน นี่โกนลงมา
เฮ้ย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 
เอ้ยมันได้มัน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มึงนี่ครับ
เนี่ยขับรถจากคนที่หมายเลยโคตรบ้าไอ้คนที่เป็นโคตรบ้ามือมือขวาช่างสิ่งคนหนึ่งครับพัดงงครับเอ้ยสาวสาว
ไอ้เหี้ย อุ้ย อุ้ย ว้าว ว้าว
สาวอยู่ได้
ได้พี่
สาวอ่ะ
เออได้
ไอ้ไอ้เอาไปเจอ ไอ้เป็นไงได้วะอะไรวะแต่คานมันลื่นไหมพี่
ได้ เออครับ
เองว่าคานลื่นไหมพี่ว่าแม่งคานมันคานลื่นถ้าไม่ค่อยมี
ท้ายๆเกียร์ไม่มีเลย
เออ เออเราไม่รู้ว่าเป็นกระท่อเป็นกระรถพี่แต่รถพี่มันเป็นนี่
เราเรามันเก่าแล้วมันนานแล้วไง
เออแต่แต่ว่าพี่จะอัพใหม่อยู่เดี๋ยวรอบนี้ไปขึ้นเป็นห้าเก้าชักห้าเลยเอามาสู่ช่างสิ่งเนาะ
มันนานแล้ว มันนะ
เองมึงว่าพี่สวยไหม
พี่ช้างห้าสามพี่
เอออ๋อห้าสามแม่งมันเข้าขาลูกพี่นะทุกคน มันเข้าขาลูกพี่นั่นหรอทุกคนนี่ไอ้ที่มันผู้สาวคน
เนี่ย
ว้าวพี่อยากเซลผมไปทั่วหลาย เดี๋ยวก็ลากเขาไปลำนี่เถียงน้าอยู่พัดเลย โอเคทุกคนก็คลิปนี้ประมาณนี้ผมมา test ท่อไอ้เนี่ยท่อหนูลำลูกกานะครับผมไปขโมยรถช่างซิ่งมา test นะทุกคนก็ถือว่าวิ่งดีอยู่นะเออใครอยากใครอยากใส่ก็ไปหาซื้อมาใส่นะครับผมแต่ว่า ท่ออันแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกันเนาะคือสเปคอะเราสั่งมาสเปคเราอีกอันนึงสเปคไอ้ช่างอีกอันนึงนะครับผมก็เลยมัน มันก็เลยเป็นคนละอย่างอ่ะมัน
อืม
เลยรถมันเลยวิ่งคนละทรงอ่ะแต่ท่อเนี่ยช่างบอกว่าเคยวิ่งได้ร้อยหกห้าใช่ไหม จี พี เอส อ่ะเออแต่มันอยู่ที่เครื่องยนต์ด้วยเนาะ
ใช่ใช่พี่
ใช่
อ่า
อืมนะ
ลูกเหมือนกันกับออกคนละแบบอะ
เออออกคนละแบบแต่เราเดี๋ยวเราไปทำ
ใช่
หัวใหม่ดีกว่าแต่ว่าท่อนล่างเราได้อยู่
อืม
เออไปทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะบ๊ายบาย see you again tomorrow goodbye ที่กูไป